ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือที่เราคุ้นเคยกันว่า แวต นั้น คืออะไร ทำไมเวลาเข้าร้านสะดวกซื้อบางร้าน ถึงมีการเรียกเก็บในใบเสร็จด้วย คลิปนี้เรามีคำตอบค่ะ
PEAK เรื่องง่าย five Minutes
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะใน PEAK เรื่องง่าย five Minutes ค่ะ โดยวันนี้มีนจะมาพูดถึงภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่หลายท่านเรียกกันว่า แวต นะคะ ว่ามีอัตราภาษีและประเภทแบบอย่างไรบ้าง ภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่เราคุ้นเคยในนาม แวต คือภาษีที่เก็บเพิ่มจากราคาสินค้าหรือบริการ ที่คิดกับลูกค้า โดยผู้ขายที่จดทะเบียน แวต แล้ว มีหน้าที่ที่จะต้องเรียกเก็บ แวต เพิ่มจากราคาขาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าภาษีขาย และถ้าหากเราไปซื้อสินค้าหรือบริการที่ผู้ขายมีการคิด แวต ด้วย ส่วนเพิ่มที่จ่ายในราคาซื้อนี้จะเรียกว่าภาษีซื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ที่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนั้น คือผู้ที่มียอดขายสินค้าหรือบริการเกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปี แต่ถ้าหากไม่ถึงแต่อยากจดไว้ก่อนก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ โดยผู้ที่อยู่ในระบบ แวต จะต้องนำส่งภาษีให้กับกรมสรรพากรภายในเวลาที่กำหนด เช่น วันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป หรือบวก แปด วัน หากยื่นออนไลน์ ซึ่งต้องนำส่งทุกเดือนนะคะ ถึงแม้ว่าเดือนนั้นจะไม่มีรายการซื้อหรือรายการขายเลยก็ตามค่ะ การคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม จะคำนวณจากยอดภาษีขายหักออกด้วยยอดภาษีซื้อ ถ้ากรณีที่ภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อ เราจะต้องจ่ายชำระให้สรรพากร แต่ถ้าหากกรณีภาษีซื้อมากกว่าภาษีขาย เราสามารถขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มนี้จากสรรพากรได้ค่ะ หรือจะเก็บไว้เพื่อหักกลบในเดือนต่อๆไปก็ได้เช่นกันนะคะ ประเภทแบบการยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มนี้ จะมีอยู่ สอง แบบฟอร์มด้วยกันค่ะ ได้แก่ ภพสามสิบ สำหรับการซื้อขายกับผู้ประกอบการในไทย และ ภพสามสิบหก สำหรับการซื้อขายกับผู้ประกอบการในต่างประเทศ เช่น ค่าเช่าเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ ค่าบริการซอฟต์แวร์จากต่างประเทศ เป็นต้นค่ะ และสำหรับคลิปหน้า มีนจะมาพูดในเรื่องอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้มีนต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Friend of Business peak account dot com.